หลังจากเดินเซ็นทรัลเราก็มาเดิน HomePro กันต่อนะครับ แป๊บหนึ่งนะ รับบัตรก่อน ที่นี่ต้องรับบัตรนะ HomePro ตรงบางนานะครับ ดูดิ แถมฝนก็ตกด้วย ดีนะ ไม่ได้ล้างรถ ไม่รู้จะมีที่จอดหรือเปล่านะ มีโลตัสนะ เดี๋ยวจะเข้าโลตัส แต่ถ้าไม่มีที่ก็จะไม่แวะนะ กลับบ้านเลย งั้นเดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะ บ๊ายบายครับ